นี่เป็นคลิปแรกจริงๆที่ออกนอกบ้านนะครับ
ใจบุ๋มคืออยากกลับบ้านอย่างเดียวเลย
ถนนเจริญกรุงเหมือนถนนบรรทัดทองเป็นคนที่เจริญแล้ว
พี่ไปทำอะไรเหรอคะ เกี่ยวอะไรอ่ะ
ก็เลยไปเจริญกรุงอ่ะ
ระวังรถฝั่งนู้นแบงค์
ระวังรถระวังรถ
แบงค์นำยังไงเนี่ย ฮะ
คันนู้นเหรอ
ก็เจริญกรุงเท่าไหร่
ไม่รู้
เอ้าแล้วผมจะรู้ได้ไง
เอาตกลงไปเจริญกรุงไปไหนเนี่ย
ก็ถนนข้าวหลามอ่ะ
ไปถนนข้าวหลามที่มันเลยเลยเจริญ
เอาตกลงไปไหน
ไปเจริญกรุงไงเนี่ย
ไปจุดหมายเจริญกรุงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเค ของกระโดด
พี่บุ๋มเปิดซิงพี่พีชกินหน่อยครั้งแรก มันอร่อยเหมือนถั่วต้ม
ต่อไป
แล้วยิ่งอร่อยเลยอันนั้นเหมือนถั่วต้มจริงๆ
อุ๊ยอร่อย
มีมียิงปืนงานวัดด้วยนะ
อุ้ยมีเหรอ
เขาไม่ให้หนูเล่น
เหรอหนูมีตังค์หนูมีตังค์
เอ้ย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 
อ่ะห้าแล้ว
เล่นอีกไหมครับ
จริงๆฉันไม่ต้องเป็นต้องยิงปืนอะไรก็ได้นะเพราะยังไงเขาก็ต้องเป็นคนจ่ายว่ะ
ไม่แต่พี่ผมแม่นนะ
โถ
ไม่ปืนผมมาศูนย์มันเบี้ยว
โถ โทษนะพีท